คือวันนี้ฮะทุกคนครับเราผมกับบอลเนี่ยเอ่อจริงๆก็อยากจะช่วยเหลือแต่ว่าตอนนี้ คือเราไปไหนไม่ได้แต่ว่าเคสเนี่ยเป็นเคสที่น้องเนี่ยติดต่อมา ว่าเขาอะรู้จักครูคนนี้ชื่อครูเพ
ครูเพ
ครูเพ
ครูเพมีอาชีพ
เป็นครูสอนลิเกอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรกำแพงเพชรนี่บ้านเกิดพี่เองนะ
เอาพี่คนกำแพงเพชรเหรอ
เออเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้คุณผู้ชมเราจะวิดีโอคอลไปหาครูเพแล้วพูดคุยกับเขา
ช่วยครูเพอะไรเงี้ยเหรอ
อ่า
สวัสดีครับสวัสดี
อ๋อ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครูเพสวัสดีครับ
สวัสดี
โอ
โอ
ส้วัสดีทุกค้นครับผม
ทำอะไรอยู่ฮะ
อ๋อเตรียมเตรียมไลฟ์สดครับเพราะว่าผมไลฟ์วันวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับศุกร์ก็ไลฟ์ตอนเย็นแล้วก็วันเสาร์กับวันอาทิตย์ครูจะไลฟ์กลางวันครับผม
ทำไมถึงได้รวมเด็กๆแล้วมาฝึกลิเกครับ
ครูครูมาครูมาอยู่ที่ของกลุ่มเนี่ยเพราะว่าครูประสบอุบัติเหตุไอ้รถชนกระจกเข้าเข้าเข้าไปในบาดในแก้วตาดำแล้วพอเสร็จปุ๊บก็เลยคนของกลุ่มไม่ช่วยถ้าคนของกลุ่มไม่พาครูไปหาหมอนครสวรรค์ครูจบตาครูบอดสนิทเลยครับก็เลยก็เลยอยากจะอยากจะทดแทนบุญคุณเขาครับก็พาแม่มาอยู่ที่ของขุงมาเช่าบ้านอยู่ครับแล้วก็เข้าเป็นครูจิตอาสาพอมาอยู่ที่ของขุงพอพอสิ้นแม่เรื่องมันยาวเล่าสรุปเร็วๆพอสิ้น
โอ้
อ่า
แม่ปุ๊บครูก็ปฏิญาณตนว่าครูจะช่วยเหลือคนที่นี่ครับผม
เอ่อครูครับแล้วตอนนี้มีเด็กฝึกทั้งหมดกี่คนครับ
ประมาณยี่สิบคนครับ
โอ้ยี่สิบคน
อืมเยอะนะ
เยอะนะ
ครูแล้วก็เป็นเด็กแถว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 บ้านนะฮะแถวแถวหมู่บ้านเหรอฮะ
แถวบ้านด้วยแล้วก็ต่างอำเภอด้วยครับ เพราะว่าส่วนมากจะเป็นเด็กที่พ่อแม่ติดคุกบ้างแล้วก็ ไปพ่อแม่แยกทางกันบ้างอะไรเงี้ยครับ คือเราเราอยากให้เด็กพวกนี้ มามายึดอาชีพตรงนี้ช่วยเหลือตัวเองครับ
ครูครูฮะแล้วทีนี้พอพอมันเป็นโควิดเนี่ยพอลิเกไม่มีงานเนี่ยครูเอายังไงฮะหาหารายได้มาจากไหนครับครู
ครับ ก็ต้องสู้นะครับขอเรียกว่าครูหยุดไม่ได้เพราะว่าครูกลัวครูกลัวเด็กอะแตกไปทางนู้นแล้วก็ไปหลงเรื่องโทรศัพท์อะไรเงี้ยครูก็เลย ก็อย่างอย่างที่บอกนะตอนระยะแรกเนี่ยเราสามารถอยู่กันได้สิบกว่าคนนะครับสิบเอ็ด สิบสองคนช่วงโควิดนะครับ
ครับ
เพราะว่าตอนนั้นโควิดยังไม่ร้ายแรงขนาดเนี้ยครูก็
อืม
ดูแลเด็กมาช่วงนั้นก็ไลฟ์สดบ้างแล้วก็ทำขนมขายแล้วก็ให้เด็กบางส่วนเนี่ยช่วยในเรื่องของการเช็ดใบตองฉีกใบตองเรียนรู้ไปด้วยครับเพราะครูมีช่องทางเดียว
อ๋อแล้วเวลาไลฟ์สดเนี่ยมีมีมีแบบว่ารับบริจาคหรืออะไรไหมครับเราเราได้รายได้ยังไงครับ
ไม่คืออย่างนี้ครูนำเรียนเลยว่า ทุกวันนี้เราไม่ได้เอ่ยปากขอใครนะเราต้องการฝึกให้เด็กให้เด็กทำทุกอย่าง
ครับ เหมือนฝึกเขาใช่ไหม
แต่แต่แต่ก็โชคดีที่ทุกคนเห็นว่าเราทำอ่ะ
อืม
อ่า
หลายคนเห็นว่าเราทำก็เลยมีอะไรก็เอาข้าวสารมาให้บ้างอย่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 างมีอยู่มีอยู่ท่านหนึ่งที่อยู่อยู่สมุทรปราการนะครับตอนนี้ท่านแย่ทางโทรบอกครูเป็นไงบ้างไอเสียสอนชัยแกก็มาสร้างอาสม
ครับ
บอลอาสมพ่อแก่ลูก
ครับ
อาสมพ่อแก่ครับ
ครับ
คือตึกที่ให้พ่อแก่อยู่อะไรเงี้ย
ครับ
สร้างอาสมพ่อแก่ให้เห็นว่าให้ให้เป็นสัตว์เป็นส่วนเด็กจะได้อยู่กันอะไรเงี้ยมาสร้างให้ฟรี
อืม
ครูคือคือบอกยังบอกเนี่ยที่ไม่ท้อเพราะมีคนคอยคอยช่วยเหลือแบบว่าว่าคอยตรงนู้นบ้างตรงนี้ก็ไม่ไม่มีมากแต่ก็อยู่ได้พาเด็กอยู่ได้ครับผมพอมีกำลังใจสู้ครับผม
อืม
ครูครูฮะแล้วตอนเนี้ยเรามันมันลำบากขนาดไหนฮะที่ที่ครูต้องดูแลเด็กๆอีกตั้งเป็นสิบคนอย่างเงี้ยครับ
โอ้ ครูลำบากในเรื่องความกินเอเรื่องกินอยู่นะครับเรื่องเรื่องอาหารการกินนะเพราะว่าครูถือว่า เรื่องกินเรื่องอยู่เป็นสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับเด็ก
ครับ
เพราะถ้าเด็กกินอิ่มนอนหลับเด็กก็มีความสุขสร้างสร้างทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมาได้นะครับแต่ถ้าเกิดเด็กอดอดอยากอยากเด็กไม่มีที่พึ่งทางใจเด็กไม่มีอาหารจะกินอ่ะมันก็สุดๆนะครับผม
แล้วถ้าสถานการณ์มันยังไม่ดีขึ้นมันยังหนักขึ้นหนักขึ้นครูยังจะแบกไหวอยู่ไหมครับ
ต้องแบกครับ
อืม
ไงก็ต้องแบกเพราะว่ามันเหนื่อยจนกลายเป็นไม่เหนื่อยแล้วบอส
อืม
ครูเหนื่อยจนแบบไม่รู้สึกเหนื่อยแล้วครับปัญหาทุกอย่างมันมันมันอยู่ที่เด็กกำลังใจอยู่ที่เด็กว่าอย่างกันเนี้ยอย่างเนี้ยน้องเด็กน้องนะไปเปิดกล้องมา
อืม
เนี่ยสวัสดีที่ลูกสวัสดีที่น้องพิมพ์ขา เนี่ย
สวัสดี
อืม
เด็ก
ลูก
สวัสดีครับสวัสดีครับลูก
คนนี้เป็นเสมือนพลังของเรา นะครับซึ่งเมื่อก่อนเด็กคนนี้นะครับบอกตรงเลยว่าเด็กคนนี้พูดไม่รู้เรื่อง
อืม
พูดไม่รู้เรื่องแล้วก็แบบคือแบบ คือเขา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 ด้อยในเรื่องสมองช้าเหมือนออทิสติกอะครับแต่เสร็จแล้วมาอยู่กับเราเนี่ยเขาสามารถรำได้ร้องได้เนี่ยครูชื่นใจแล้วบอลครูชื่นใจมากครับ
อืม เนาะ
ครูครูภูมิใจแล้วนี่คือสิ่งที่เราได้จากตรงบ้านหลังเล็กๆของเราตรงนี้ครูไม่สนใจว่าว่าเขาจะได้มากได้น้อยแต่เปลี่ยนพฤติกรรมเขาให้ร้องรำยิ้มแย้มแจ่มใสครูเลยเลยมันเป็นกำลังใจของครูนะครับตรงนี้
ครูครับ เคยไหมเคยท้อจนร้องไห้กับตัวเองไหม
มีอยู่ครั้งที่ที่ท้อที่สุดในชีวิตคือ คือจาก จากมุมมองของข้างนอกตอนที่ครูทำใหม่ๆอ่ะครูทำมาสิบห้าปีจนเด็กสามารถเป็นครูบาอาจารย์เป็น เป็นข้าราชการเป็นอะไรได้หมดแล้วสิบห้าปีสิบหกปีที่ครูทำมาเนี่ยเด็กรุ่นแรกอ่ะไปเป็นครูไปเป็นข้าราชการหมด
ครับ
แล้วครูท้อมาตอนนั้นครูมีเด็กพิการอยู่คนหนึ่ง ครูเจอมากที่สุดคือคำพูดที่บอกว่า เอาเด็กบังหน้าหากิน
ครับ
อืม
ตรงเนี้ยมัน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 มีความรู้สึกว่าทำให้ครูสะอึกอะแล้วก็ทำไมทุกคนไม่เข้าใจแต่ถามว่าครูท้อครูท้อได้แต่ครูหันมามองเด็กอะเด็กทุกคนเข้าใจครูอะบอล
ครับ
เด็กทุกคนเข้าใจครูว่าครูกำลังทำอะไรแล้วเขาพร้อมที่จะเดินไปกับเราอะเราจะไปมัวฟังคนอื่นทำไมจริงไหม
ครับ ใช่ครับ
เราจะมัวฟังคนอื่นทำไมเนี่ยทุกคน
อืม
ที่พูดอะ เป็นคนที่แบบเหมือนแบบ เขาเขามองหาว่าเราได้ตรงนู้นได้ตรงนี้แล้วเขาไม่มองว่าเราต้องจ่ายตรงไหนให้เด็กตรงไหนดูแลใครบ้างเขาไม่เข้าใจเราเราก็ให้อภัยเขาแต่เราก็อดน้อยใจไม่ได้บอกตรง
ครับ
อืม
ครูครับงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝากช่องทางในการติดติดต่อติดตามคณะของของครูเพหน่อยเนาะว่าสมมุติว่าถ้าใครมาดูรายการเราแล้วเนี่ยเอ่อเผื่อว่าพอหลังจากโควิดมันมันดีขึ้น
ครับ
เผื่อใครอยากจะจ้างจ้างงานอะไรเงี้ยฝากครูบอกไว้หน่อยนะครับ
ขออนุญาตนำเรียนนะครับถ้าอยากจะ ส่งต่อความสงสารให้เด็กๆนะครับก็ศูนย์ แปด สอง สาม เจ็ด สาม แปด ห้า สี่ เจ็ดทางโทรศัพท์แล้วก็ทาง Facebook สะเทือนนาคเมืองนะครับหรือพิมพ์เข้า Google พิมพ์หา หารายละเอียดเกี่ยวกับลิเกเด็กได้โอกาสคลองขลุงบำรุงศิลป์ได้เลยครับจะมีรายละเอียดทุกอย่างเกี่ยวกับครูเกี่ยวกับเด็กอยู่ในนั้นเลยครับ
อืม
มาไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ในนั้นเลยนะครับ
คลองขลุงบำรุงศิลป์
ครับผมครับครับ
อ่านะฮะเผื่อว่าใครได้ดูคลิปนี้อยู่นะหรือว่ามีจิตศรัทธาอยากจะช่วย ผ่อนปลนให้กับ ครูเพนะฮะหรือว่าช่วยลดค่าใช้จ่ายไม่ว่าจะเป็นข้าวอาหารหรือว่าจะเป็นเงินเพื่อสมทบเพราะอย่าลืมว่าครูเนี่ยค่าใช้จ่ายเยอะนะ
อืม อืม อืม
ค่าน้ำค่าไฟนู่นนั่นเพราะครูไม่ได้เอาจากเด็กเลยสักบาท
อืม
ผมว่าคืออยากแบบใครก็ได้ถ้าอยากช่วยครูเนาะ
อืม
อืมนะติดต่อไปที่ครูได้เลย
ครับแล้วก็คุณครูฮะเดี๋ยวเดี๋ยววันเนี้ยเดี๋ยวพอเราคุยกันเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ทีมอ่าฝากขอ เลขบัญชีของของครูหน่อยนะ
ครับผมครับครับ
นะครับแล้วเดี๋ยวจะให้ทีมงานเนี่ยโอนเงินไปช่วยไปช่วยเหลือเนาะ
ไปช่วยเหลือนะครับ
นะครับ
ทุกคนที่อยู่ตรงนั้นฟังครูนะ ไอ้เงินนะมันมีความสำคัญต่อพวกเรานะครับ
ครับ
แต่สิ่งที่เราอยากได้คือที่สุดขอให้ทุกคนเห็นว่าตรงนี้มีเด็กอยู่กลุ่มหนึ่งซึ่งคิดดีทำดีหากมีโอกาสมีงานมีการเนี่ยครูคิดว่านั่นคือกำลังใจของเด็กนะครับมากกว่า
ครับ
ครับ
การให้เงินลงมาโปะให้ตรงนี้แล้วก็ให้ครูบริหารจัดการเพราะการบริหารจัดการเงินนะครูก็ถือว่ามันเป็นสิ่งที่เสี่ยงกับคำพูดแต่แต่อย่างที่บอกกับบอลกับทุกคนว่าครูไม่ครูไม่สนใจอะไรแล้วขอให้
อืม
ครับ
ขอให้ครอบครัวครูเด็กตรงนี้รู้เข้าใจครูครูจบแล้ว
ครับ
อืม
ครูจบแล้วครับครูครูไม่ไม่ไม่สนใจทุกวันนี้ครูแกร่งขึ้นนะปอนครูแกร่งขึ้นจริงๆครู
ครับ ฮะ
อืม
ยอมรับว่าประสบการณ์ทุกอย่างที่มันรุมเร้าเข้ามาทำให้ครูแกร่งขึ้นและพาเด็กไปได้ นะครับพาเด็กไปได้ถึงแม้ว่าครูจะไม่โด่งดังแต่ครูก็ให้เด็กได้ได้ใช้วิชา
อืม ครับ
ซึมซับแบบน้ำซึมบ่อทรายไปเรื่อยๆครับ
อืม เป็นกำลังใจให้กับครูและเด็กๆด้วย
ครับ
ครับ
นะครับ นะขอให้ครูสู้นะครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณทุกอย่างนะครับขอบคุณแทนเด็กๆทุกคน
สู้ๆนะครับครูครับ
เดี๋ยวเราจะคอยติดตามเอ่อการไลฟ์สด ของคุณครูแล้วก็คณะด้วยนะครับ
ครับ
นะครับ
ได้
สวัสดี
คุณครูสู้ๆนะ
ครับ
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 ขอบคุณแทนเด็กๆทุกคนครับผม
ครับผม
ครับสวัสดีคร
ครับ
สวัสดีครับ
ับ
คือเข้าใจความรู้สึกครูนะพี่ต้อยเนาะ
จริงๆจริงๆถ้าณเวลาเนี้ยมันลำบากทุก
ทุกอาชีพ
ทุกทุกอาชีพ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าหรือพนักงานบริษัทหรือ
ถูก
อะไรอย่างเงี้ยนะ หลังจากนี้เผื่อใครสนใจ
อืม
ถ้าเกิดว่าพอโควิดมันดีมันมันหายไปหรือว่าเหตุการณ์มันดีขึ้นเนี่ยก็
ครับ ใครจัดงาน
อ่าจะจัดงานจะจ้างคณะลิเกของคุณครูเนี่ยก็ดูในนี้แหละดูในรายการเดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ของคุณครูไว้ให้นะครับ
อืม อืม ใช่ครับผมเผื่อให้โอกาสเด็กๆได้แบบมีพื้นที่เนาะในการปล่อยของ
อืม อืม ก็ช่วยๆกันนะครับเพราะว่าตอนนี้เราก็ต้องคนไทยด้วยกันเนี่ยเราก็ต้องช่วยเหลือกันแหละ
อืม ถูก
นะครับเรามีเราก็ต้องแบ่งปัน
ครับ
สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ
ครับผมกำลังใจครับที่มีให้กันตอนนี้ฝ่าวิกฤต สถานการณ์โควิดนี้ไปให้ได้ครับ
นะครับสู้ๆนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ